คุณเคยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่คิดถึงทีไรหัวใจก็พองโตไหมคะ อาจจะเป็นการสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืน การพิชิตมาราธอนแรก หรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่คุณคู่ควร แต่แล้วความรู้สึกตื่นเต้นนั้นก็ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง ความฝันที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นเหมือนกำแพงขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ใหญ่เกินไป สูงเกินไป จนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องเริ่มปีนจากตรงไหน สุดท้ายเราก็เลิกที่จะไม่ทำอะไรเลย ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ คลิปนี้โมนาตั้งใจทำสำหรับคุณค่ะ เพราะทางออกของปัญหานี้ถูกค้นพบมานานกว่า 2,500 ปีแล้ว ด้วยพลังของปรัชญาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดที่ว่า การเดินทางหมื่นลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรกที่เล็กที่สุด คุณรู้ไหมคะว่าประโยคนี้ไม่ได้เป็นแค่คำคมสวยๆ แต่มันคือแก่นปรัชญาของนักปราชญ์นามว่าเล่าจื้อ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าเป้าหมายจะยิ่งใหญ่แค่ไหน จุดเริ่มต้นที่แท้จริง มันอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง อยู่ที่ก้าวเล็กๆก้าวแรกที่เราจะลงมือทำ เรามักอยากไปให้ไกล แต่ลืมว่าทุกเส้นทางไกลล้วนเริ่มจากการขยับเพียงก้าวเดียว
และในคลิปนี้โมนาจะพาทุกคนมาถอดรหัสปรัชญานี้ เพื่อนำไปใช้ทลายกำแพงในใจของเรากันค่ะ เราจะมาเจาะลึกกลไกเบื้องหลังคำคมนี้ เราจะเรียนรู้วิธีการทำก้าวที่เล็กที่สุด เพื่อสร้างโมเมนตัมที่จะไม่มีวันหยุด เพื่อที่จะเดินทางไปถึงเส้นชัย ดังที่คุณตั้งใจไว้ ถ้าคุณพร้อมที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ คุณเพียงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้าคุณ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเริ่มการเดินทางของเรากันค่ะ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิธีการใช้ก้าวแรกอย่างทรงพลัง โมนาอยากจะพาคุณย้อนกลับไปทำความรู้จักกับที่มาของปรัชญาอมตะบทนี้ก่อนค่ะ ประโยคที่ว่า การเดินทางหมื่นลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรก หรือในภาษาจีนดั้งเดิมคือ 千里之行，始於足下 นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่คำคมสวยๆ ทั่วไป แต่เป็นแก่นปรัชญาที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ที่เก่าแก่ และทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งของโลก นั่นคือ เต๋าเต๋อจิง เต๋าเต๋อจิงเป็นผลงานของนักปราชญ์ชาวจีนนามว่าเล่าจื้อ ซึ่งเชื่อกันว่ามีชีวิตอยู่เมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว ราวศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาล ในยุคสมัยนั้น ผู้คนมักจะมองหาความยิ่งใหญ่ ความสมบูรณ์แบบ และพลังอำนาจภายนอก แต่ปรัชญาของเล่าจื้อสอนให้เรามองกลับเข้าไปที่ความเรียบง่าย และความเป็นธรรมชาติ ปรัชญาทั้งหมดของเต๋าสอนว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ล้วนเกิดขึ้นจากการสะสมของสิ่งเล็กๆ ที่เรียบง่าย การที่เล่าจื้อยกตัวอย่างการเดินทางหมื่นลี้ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลและยิ่งใหญ่จนแทบจะมองไม่เห็นจุดหมาย เพื่อเชื่อมโยงกับก้าวเท้าแรกที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา เล่าจื้อกำลังสื่อสารกับเราว่า อย่าให้ความยิ่งใหญ่ของเป้าหมาย มาทำให้เราเป็นอัมพาต ไม่ว่าความฝันของคุณจะใหญ่โตเพียงใด หรือเส้นทางข้างหน้าจะดูยาวไกลแค่ไหน พลังของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ไม่ได้อยู่ที่ปลายทางที่มองไม่เห็น แต่เริ่มต้นและถูกควบคุมได้ ด้วยการตัดสินใจเล็กๆ ที่จะก้าวเดินในวินาทีนี้ค่ะ ความเข้าใจนี้จะปลดปล่อยคุณจากความกดดันของความสมบูรณ์แบบ และพาคุณไปสู่การลงมือทำได้อย่างแท้จริงค่ะ และนี่จึงเป็นเหตุผลที่โมนาจะพาคุณมาเจาะลึกในความจริงที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสำเร็จในชีวิต นั่นคือ ความลับของก้าวแรก และวิธีการทำลายกับดักทางความคิดที่ฉุดรั้งเราไว้ค่ะ ความเข้าใจนี้จะปลดปล่อยคุณจากความกดดันของความสมบูรณ์แบบ และพาคุณไปสู่การลงมือทำได้อย่างแท้จริงค่ะ
ตอนอื่นเรามาเข้าใจกลไกภายในของเราก่อนค่ะ ว่าทำไมสมองของเราถึงต่อต้าน เมื่อเราคิดจะเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ ๆ ที่ยิ่งใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าเราถูกครอบงำด้วยความสมบูรณ์แบบค่ะ ก่อนจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง เราก็อยากให้ก้าวแรกของเรามัน perfect ที่สุด อยากวางแผนทุกอย่างให้พร้อม100%ก่อนลงมือทำแต่ความเป็นจริงที่โหดร้ายก็คือ วันสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริงค่ะ เพราะความสมบูรณ์แบบนี้แหละ คือนักฆ่าความฝันตัวฉกาจของใครหลายคน มันทำให้เรารู้สึกว่าก้าวแรกต้องใหญ่ต้องยากและต้องพร้อมสุดๆ ก้าวแรกสำหรับคนส่วนใหญ่จึงเป็นก้าวที่ยากเย็นที่สุด เป็นจุดที่เราไม่กล้าเดิน เพราะมันไม่มีความแน่นอน ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนหรือจะล้มเมื่อไหร่ แต่รู้ไหมคะ ก้าวแรกนี่แหละ คือการประกาศพลังให้จักรวาลรู้ว่า คุณพร้อมจะเริ่มเดินทางแล้ว นี่คือแก่นของคำสอนอมตะของเล่าจื้อที่ว่า อี้หลีชื่อจริง ชืออยู่ชือเจีย การเดินทางหมื่นลี้ เริ่มต้นที่ก้าวเท้าแรก แม้ก้าวแรกนั้นมันจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ อาจเล็กจนแทบไม่มีใครสังเกต อาจเป็นการอ่านหนังสือแค่5หน้า หรือออกกำลังกายแค่ 5 นาที แต่ในเชิงพลังงาน นั่นคือ คลื่นพลังแรกที่เริ่มเคลื่อนไหว
จักรวาลไม่ได้สนใจเลยว่าคุณทำได้มากแค่ไหนในวันแรก สิ่งที่จักรวาลสนใจก็คือ คุณเริ่มขยับหรือยัง เพราะทันทีที่คุณเริ่มขยับ พลังงานของคุณจะเริ่มสั่นสะเทือน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตคุณค่ะ
อีกเหตุผลที่เราไม่กล้าก้าว คือการติดกับดักแห่งภาวะภารกิจใหญ่เกินกำลังค่ะ ปัญหาของเราคือ เรามักมองเห็นแต่ยอดเขาอันสูงเสียดฟ้า แต่ลืมมองดูเส้นทางเล็กๆ ใต้ฝ่าเท้าของตัวเอง การมองภาพรวมที่ใหญ่เกินไป มันเหมือนกับการที่เรายืนอยู่ตีนเขา แล้วเงยหน้ามองยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า เราเห็นแต่ความไกล ความชัน ความเหนื่อยล้า จนลืมไปว่าจริงๆ แล้วภารกิจของเราในตอนนี้มีแค่ก้าวเท้าซ้ายออกไปข้างหน้าเท่านั้นเอง ในเต๋าเต็กเก็งบทที่ 63 เล่าจื้อสอนสัจธรรมนี้ไว้ว่า ทำสิ่งที่ใหญ่ เริ่มจากสิ่งที่เล็ก สองกับดักที่ฉุดรั้งเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์แบบ และการมองภาพรวมความยิ่งใหญ่ของงานที่โมนาบอกทำให้เราไม่กล้าก้าวสักที ความจริงแล้วกลไกทางสมองที่ฉุดรั้งเราไว้ มีรากเหง้าอยู่ที่จุดที่เราโฟกัสค่ะ เมื่อสมองเราประมวลผลว่างานนั้นมันต้องใช้พลังงานมหาศาล มันใหญ่และยากเกินไป สมองจะส่งสัญญาณหยุด เพราะมันรู้สึกว่าภารกิจนี้ใหญ่เกินกว่าจะจัดการได้ และวิธีป้องกันที่ง่ายที่สุดก็คือ การผัดวันประกันพรุ่งนั่นเอง ดังนั้นแค่เราคิดว่าเราต้องเดินทางหมื่นลี้ ก็ทำให้สมองเหนื่อยล้าไปก่อนแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำสั่งเป็น แค่ก้าวเท้าซ้ายออกไปหนึ่งก้าว พลังงานที่ใช้ก็จะน้อยลงจนสมองไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม
สรุปแล้วการจัดการกับปัญหานี้ต้องเริ่มจากการทุบงานใหญ่ให้เป็นก้อนเล็กๆ และเปลี่ยนจากการมองยอดเขาสูง สู่การก้าวเดินทีละก้าว ดังนั้นจงละทิ้งความสมบูรณ์แบบ แล้วเริ่มก้าวแรก ทั้งที่ไม่สมบูรณ์แต่ทรงพลังของคุณเสียแต่วันนี้นะคะ มันจะนำไปสู่การสร้างโมเมนตัมด้วยก้าวที่เล็กที่สุด เช่น สมมุติว่าคุณอยากจะออกกำลังกายทุกวัน ก้าวแรกที่เล็กที่สุดของคุณอาจไม่ใช่การวิ่ง 5 กิโลเมตร แต่อาจเป็นแค่การใส่ชุดออกกำลังกาย อยากเขียนหนังสือ ก้าวแรกที่เล็กที่สุดไม่ใช่การเขียนบทแรกให้จบ แต่อาจเป็นแค่การเปิดไฟล์ Word และเขียนประโยคแรก อยากทำช่อง YouTube ก้าวแรกที่เล็กที่สุด ไม่ใช่การตัดต่อวิดีโอระดับมืออาชีพ แต่อาจเป็นแค่การเขียนโครงร่างสคริปต์ 5 บรรทัด เมื่อคุณทำก้าวแรกที่เล็กที่สุดของคุณได้สำเร็จ สมองจะได้รับรางวัลเล็กๆ และรู้สึกอยากทำก้าวที่ 2 และก้าวที่ 3 ต่อไปเอง นี่แหละค่ะคือโมเมนตัมที่จะพาคุณไปถึงหมื่นลี้ เมื่อคุณเริ่มก้าวแม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ไม่ฝืน ไม่เร่ง และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของเวลา น้ำที่ค่อยๆไหล อาจดูช้า แต่สุดท้ายมันสร้างร่องลึกให้กับโลกได้ ดังนั้นจงละทิ้งความสมบูรณ์แบบ แล้วเริ่มก้าวแรกทั้งที่ไม่สมบูรณ์แต่ทรงพลังของคุณเสียแต่วันนี้นะคะ
เล่าจื้อสอนให้เราไม่เร่งรีบ เพราะทุกสิ่งยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ที่พยายามฝืนเกินไปจะพ่ายแพ้ ผู้ที่ยึดมั่นเกินไปจะสูญเสีย ในโลกที่ทุกคนรีบวิ่งไปข้างหน้า เรามักลืมไปว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากการเร่ง แต่มาจากการสม่ำเสมอ เล่าจื้อไม่ได้สอนให้เราหยุด แต่สอนให้เราไม่เร่งเร้า เพราะทุกสิ่งที่เป็นธรรมชาติจะงอกงามในจังหวะของมันเองค่ะ ไม่มีใครสร้างอาณาจักรในคืนเดียว ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตภายใน1สัปดาห์ แต่ถ้าคุณมองย้อนไปยังเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคน คุณจะพบว่า พวกเขามีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน นั่นคือพวกเขาทำทีละนิด แต่ไม่เคยหยุด ทำไมการไม่หยุดถึงสำคัญกว่าการเร็ว เพราะพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำครั้งใหญ่ หรือการทุ่มเต็มแรงเพียงครั้งเดียว แต่มาจากการสะสมของความพยายามเล็กๆ วันละนิด วันละหน่อย ซ้ำกันไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ยอมปล่อยให้วันไหนว่างเปล่า เหมือนหยดน้ำที่หยดลงบนหินทุกวัน ไม่ต้องใช้แรง แต่ทรงพลัง สุดท้าย แม้หินจะแข็งเพียงใด ก็ยังยอมโค้งให้กับความสม่ำเสมอ
ธรรมชาติสอนเราว่า ต้นไผ่ใช้เวลา 4 ปีในการสร้างรากใต้ดิน ไม่มีใครเห็นมันเติบโต ไม่มีใบ ไม่มีลำต้น มีเพียงความเงียบ แต่ในปีที่ 5 ไผ่ต้นนั้นโตขึ้นมา 80 ฟุต ในเวลาเพียง 6 สัปดาห์ ชีวิตเราก็เช่นกัน การลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอ คือการสร้างรากแก้วให้กับความสำเร็จของเรา ทุกวันเล็กๆ ที่เราลงมือทำ แม้ไม่มีใครเห็น แต่นั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังสร้างรากแก้ว ให้กับความสำเร็จในอนาคต อย่าเร่งเติบโต เพราะสิ่งที่เร่งมักไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่เติบโตตามธรรมชาติ จะหยั่งรากลึกและมั่นคงเสมอ
จงเดินต่อไป อย่าเร่ง อย่าหยุด แค่เดินไปข้างหน้า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งให้เร็วที่สุด คุณแค่ต้องไม่หยุดเดิน แม้บางวันจะก้าวได้ช้า บางวันจะรู้สึกเหมือนถอยหลัง แต่ตราบใดที่คุณไม่ถอดใจ ทุกก้าวของคุณยังคงนับรวมอยู่ในเส้นทางนั้นเสมอ เพราะสุดท้ายแล้ว ชัยชนะไม่ได้เป็นของคนที่เร็วที่สุด แต่เป็นของคนที่ไปต่อได้นานที่สุด และนั่นคือ เต๋าแห่งการเติบโต คือพลังของก้าวเล็กแต่สม่ำเสมอ ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้ชนะในแบบของตัวเอง
ดังนั้นแล้ว อย่าดูถูกก้าวเล็กของตัวเอง เพราะความอ่อนโยนคือพลังของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุด เล่าจื้อกล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดอ่อนโยนเท่าน้ำ แต่ไม่มีสิ่งใดเอาชนะความแข็งได้เท่าน้ำ นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่า ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในธรรมชาติ น้ำไม่แข็งกร้าว แต่มันกัดเซาะภูเขาได้ เพราะมันไม่หยุดและไม่ฝืน เพราะมันต่อเนื่องและยืดหยุ่น หลายคนไม่กล้าเริ่ม เพราะติดกับดักความคิดและความรู้สึกที่ว่า ฉันยังไม่พร้อม หรือขอให้ทุกอย่างพร้อม 100%ก่อนถึงจะเริ่มได้ แต่สุดท้าย วันนั้นก็ไม่เคยมาถึงเลย โมนาอยากขอให้ถามตัวเองในใจอย่างจริงใจ ว่า วันที่คุณพร้อมจะมาถึงจริง ๆ หรือคำตอบที่โหดร้ายก็คือ ไม่มีวันไหนที่เราจะพร้อมที่สุดหรอกค่ะ เพราะความพร้อมไม่ได้เกิดก่อนการลงมือ แต่มันจะค่อยๆเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเริ่มต้นทำไปแล้วตั้งหาก ความกล้าไม่ได้มาจากการรอให้มั่นใจ แต่มาจากการเริ่มทั้งที่ยังกลัว และทั้งที่เรายังไม่พร้อม เมื่อคุณตัดสินใจที่จะก้าว คุณรู้หรือไม่ว่า ก้าวเล็กๆ ที่คุณเริ่มในวันนี้ อาจดูไม่มีค่าในสายตาใคร แต่มันคือจุดเริ่มต้นของแรงสั่นสะเทือนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต ดังนั้น อย่าดูถูกการเปลี่ยนเพียงวันละ1%เพราะทุกการขยับแม้เพียงน้อยนิด แต่เมื่อเวลาผ่านไป1ปี มันเท่ากับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเติบโตขึ้นกว่ามากถึง 37 เท่า นี่แหละค่ะ คือพลังของความอ่อนที่เล่าจือพูดถึง
อ่อนโยน แต่ทรงพลัง ช้า แต่มั่นคง เล็ก แต่ต่อเนื่อง
พลังจากก้าวเล็กๆ นี่แหละค่ะ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จักรวาลไม่ได้สนใจว่าคุณเริ่มต้นใหญ่แค่ไหน จักรวาลสนแค่ว่า คุณเริ่มต้น เริ่มขยับ เริ่มต้นก้าวแล้วหรือยัง เพราะเมื่อคุณขยับ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ
แต่พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มทำงานแล้ว
และความสม่ำเสมอของก้าวเล็กๆ ที่เดินต่อเนื่องทุกวัน จะพาคุณไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่ จักรวาลไม่ให้รางวัลกับคนที่คิดเยอะ แต่ไม่ลงมือทำ แต่จักรวาลให้รางวัลกับคนที่เริ่มลงมือ แม้จะเป็นก้าวที่เล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณเดิน คือคำประกาศกับจักรวาลว่า
ฉันพร้อมจะเติบโต
และจักรวาลจะตอบกลับด้วยโอกาสใหม่ๆ พลังใหม่ๆ และความมั่งคั่งในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ ดังนั้น อย่าดูถูกการเริ่มต้นที่ดูเล็กของตัวเอง เพราะทุกความยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากสิ่งที่เล็กเสมอ เหมือนเช่นต้นโอ๊กยักษ์ ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่เลือกจะเริ่มงอก ดังนั้น วันนี้คุณเลือกที่จะเริ่มต้นก้าวเล็กๆ ของคุณแล้วหรือยัง ขอเพียงแค่อย่ามองว่าก้าวของคุณเล็กเกินไป เพราะในสายตาของจักรวาล นั่นไม่ใช่แค่การเริ่มต้น แต่มันคือการปลุกพลังชีวิตให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง
ลองเริ่มเพียงสิ่งเล็กน้อยในวันนี้ เช่น ถ้าคุณอยากเป็นนักเขียนมือใหม่ เพียงคุณเริ่มเขียนวันละย่อหน้าเดียว ใน1ปีก็ได้หนังสือหนึ่งเล่ม ถ้าคุณอยากสุขภาพดีอยากลดน้ำหนัก แค่วันนี้เริ่มเลือกเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ ถ้าคุณอยากสงบใจ อยากเริ่มต้นฝึกสมาธิ คุณก็แค่หาที่นั่งเงียบๆทำแค่ 3 นาทีก่อนนอน สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเล็กน้อยจนไม่น่ามีผล แต่ในสายตาของจักรวาล นี่คือสัญญาณแห่งความตั้งใจจริงค่ะ เพราะในที่สุดแล้ว ความอ่อนโยนของคุณจะชนะโลกที่แข็งกร้าวได้เสมอ และทุกก้าวเล็กคือหยดน้ำแห่งพลัง ที่ค่อยๆ เปลี่ยนหินของชีวิต ให้กลายเป็นทางเดินใหม่ที่งดงาม เล่าจื้อกล่าวไว้ว่า บัณฑิตไม่ฝืนทำแต่ไม่มีสิ่งใดไม่สำเร็จ นี่คือถ้อยคำที่เตือนใจเราเสมอว่า สิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากความสงบ ไม่ใช่การเร่งรีบ โมนาอยากให้คุณจำเคล็ดลับอันอ่อนโยนนี้ไว้ใช้กับตัวเองค่ะ ทุกครั้งเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าแม้เพียงนิดเดียว อย่าลืมที่จะฉลองให้ตัวเองนะคะ เพราะนั่นคือพลังของการยืนยันกับจักรวาลว่า ฉันกำลังเติบโตอยู่ในเส้นทางของฉันจริง ๆ เรามักถูกสอนให้อดทนรอ รอจนถึงวันสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ วันที่ถึงเส้นชัยที่ต้องการแล้วค่อยยินดี ค่อยมีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว โมนาจะบอกความลับให้ค่ะ ความสุขไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทาง มันอยู่ในทุกก้าวเล็กๆ ที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้ อย่ารอให้ถึงวันที่สำเร็จใหญ่ แล้วค่อยยิ้ม แล้วค่อยดีใจ เพราะการดีใจระหว่างทาง คือสิ่งที่ทำให้พลังงานของคุณ สั่นสะเทือนออกไปไกลกว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณยิ้มให้ตัวเอง ที่คุณชื่นชมตัวเอง ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ฉันเก่งมากนะ ทุกครั้งที่คุณยิ้มให้ตัวเอง หรือที่คุณรู้สึกภูมิใจในก้าวเล็กๆของวันนี้ คุณกำลังส่งคลื่นพลังบวกที่ชัดเจนออกไปสู่จักรวาล จักรวาลรับรู้ได้ทันทีว่า คุณคู่ควรกับความสุขและความสำเร็จ และนั่นเองคือเหตุผลที่บางคนเหมือนจักรวาลชอบส่งโอกาสดีๆ และความมั่งคั่งมาให้เสมอ
เพราะพวกเขาไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
ก่อนจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข
แต่พวกเขาเฉลิมฉลองทุกก้าว เพราะพวกเขารู้ว่าทุกย่างก้าวที่เต็มไปด้วยพลังบวก และความรู้สึกขอบคุณ จะพาไปถึงเส้นชัยได้อย่างเร็วขึ้น ง่ายขึ้น และเบากว่าเดิม ดังนั้นค่ะ จงเป็นคนหนึ่งที่รักและชื่นชมการเดินทางของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของเส้นทาง
ขอให้คุณยิ้มให้ตัวเองเถอะค่ะ
แล้วจักรวาลจะสะท้อนความสุขนั้นกลับมาทวีคูณค่ะ ตามที่เล่าจื้อบอกไว้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่ซ่อนอยู่ในทุกย่างก้าวของทางเดิน เพื่อนๆคะ อย่ารอแรงบันดาลใจ อย่ารอจังหวะที่ใช่ อย่ารอให้ใครมาบอกว่าพร้อมแล้ว คุณรู้ไหมคะว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต มักไม่เริ่มจากเสียงปรบมือ หรือแสงไฟ แต่มันเริ่มจากก้าวเล็กๆก้าวแรก ที่ไม่มีใครเห็น ก้าวที่คุณเดินด้วยหัวใจที่ยังสั่น แต่เต็มไปด้วยศรัทธาในเส้นทางของตัวเอง เล่าจื้อกล่าวว่า
ผู้รู้เติบโตจากการทำให้ง่ายที่สุด เพราะความยิ่งใหญ่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากความซับซ้อน แต่มาจากการทำสิ่งธรรมดาให้ต่อเนื่อง จนกลายเป็นความงดงาม
ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของการเดินทางตอนนี้ อย่ารีบ อย่ากังวลว่าอีกไกลแค่ไหนจะถึงเส้นชัย ขอแค่คุณจดจ่ออยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าของคุณตอนนี้ อยู่กับที่กำลังก้าวตรงหน้า ด้วยความนิ่งและความเชื่อ เพราะทุกครั้งที่คุณกล้าที่จะเริ่ม จักรวาลจะขยับเข้าหาคุณทีละนิด ทีละก้าว ในจังหวะที่พอดีกับพลังของคุณเอง และเมื่อวันหนึ่งคุณหันกลับมามอง คุณจะรู้ว่า สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่เส้นทาง แต่คือคนที่เดินอยู่บนเส้นทางนั้น จงจำไว้นะคะ อย่าให้ความยิ่งใหญ่ของเป้าหมาย มาทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้น จำไว้ว่าทุกตึกสูงระฟ้า เริ่มต้นจากฐานราก ทุกมหาสมุทรเริ่มต้นจากหยดน้ำ ทุกการเดินทางหมื่นลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรก ที่เล็กที่สุด เล่าจื้อไม่ได้บอกให้คุณคิดถึงหมื่นลี้ แต่บอกให้คุณจดจ่อที่ใต้ฝ่าเท้าของคุณตอนนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในอนาคต แต่ถูกสร้างขึ้นในปัจจุบัน ด้วยการตัดสินใจที่จะลงมือเริ่มก้าวเล็กๆ ตอนนี้ ถ้าคุณอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ ก้าวแรกคือ เปิด Google หาคอร์ส 1 นาที ถ้าคุณอยากประหยัดเงิน ก้าวแรกคือ เปิดแอปบัญชีและบันทึกรายจ่ายล่าสุด 1 รายการ ถ้าคุณอยากให้อภัยใครบางคน ก้าวแรกคือ เขียนข้อความสั้นๆ 1 ประโยค ถ้าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง Path to Progress with Mona เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและแนวคิดดีๆ ว่าด้วยกฎแรงดึงดูด และเส้นทางเติบโตของจิตใจที่สงบนิ่งแต่ทรงพลัง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ